ไม่ต้องดาวเป็นแสนไม่ต้องผ่อนเป็นหมื่นนะคะวันนี้ออกรถเพียงแค่สิบบาทเท่านั้นเลยนะคะลูกค้าสิบบาทแบบไหนนะครับสิบบาทแบบนี้นะคะลูกค้านะครับสามารถใช้แบงค์สิบแบงค์เดียวในการออกรถได้เลยนะครับขอเพียงแค่ลูกค้าอาชีพชัดเจนตรวจสอบได้นะครับแล้วก็เครดิตดีสามารถใช้แบงค์สิบแบงค์เดียวแบบนี้ในการออกรถได้เลยนะครับเครดิตดีแบบไหนนะครับมีผ่อนมีกู้อะไรอยู่ประมาณหนึ่งปีขึ้นไปนะครับสามารถใช้แบงค์สิบแบบนี้ในการออกรถได้เลยนะครับลูกค้าฟังไม่ผิดเลยนะนะครับในส่วนตัวแบงค์สิบแบบนี้นะครับไม่เช็คสภาพไม่ดูพศนะครับขอเพียงแค่มีแบงค์สิบแบบนี้สามารถนำมาออกรถยนต์ได้เลยถึงหนึ่งคันกันเลยนะครับลูกค้าขอเพียงแค่อาชีพชัดเจนตรวจสอบได้นะครับแบบนี้สามารถออกรถได้เลย สำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพามาชมรีวิวนะครับในส่วนตัวคันนี้กันบ้างเป็นรถเก๋ง Honda City คันนี้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดศูนย์ รถปี สองพันยี่สิบสอง อยากจะบอกว่าเลขไมล์หลักหมื่นเท่านั้นเองนะครับออกใหม่ป้ายแดงนะครับคันนี้เกือบ หกแสน กันเลยนะครับวันนี้ราคาเหลือเพียงแค่ สี่แสน กว่าบาทเท่านั้นเองผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ เจ็ดพัน กว่าบาทตลอดทั้งสัญญานะครับผ่อนตลอดทั้งสัญญานะครับไม่มีแบบขั้นบันไดหรือดอกเบี้ยบอลลูนนะคะลูกค้าผ่อนปีนี้น้อยนะครับผ่อนปีเกือบสุดท้ายมากไม่มีแบบนี้เลยนะครับผ่อนแบบนี้ตลอดทั้งสัญญานะครับ และที่สำคัญนะครับรถของทางร้านนะครับมีในส่วนตัวประกันศูนย์ให้ด้วยประกันศูนย์นะครับเต็มเต็มสามปีเลยและมีประกันโครงสร้างให้ด้วยนะครับว่าไม่มีชนหนักน้ำท่วมไฟไหม้พลิกคว่ำกลับไม่แน่นอนถ้าลูกค้าซื้อไปแล้วนะครับเข้าเช็คกับทางศูนย์และพบเจอสิ่งเหล่านี้ที่อมกล่าวมาลูกค้าสามารถนำมาคืนให้กับทางร้านได้เลยยินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนเลยนะครับเพราะว่ามั่นใจมากๆเลยว่ารถทุกคันของทางร้านคัดเกรดมาให้ลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มาเริ่มกันที่ด้านหน้าในส่วนตัวด้านหน้ารถกันเลยนะคะลูกค้าตัวกระจังด้านหน้านะครับจะเป็นสีโครเมียมนะครับสีโครเมียมสีเทาตัดกับตัวรถสีดำแบบนี้เลยนะครับมาพร้อมกับโลโก้ Honda นะครับสีโครเมียมเช่นเดียวกัน ในส่วนตัวไฟด้านหน้านะครับจะเป็นไฟแบบไฮโดรเจนนะคะลูกค้ามาพร้อมกับ Daytime Running Light เรียบร้อยแล้ว ในส่วนตัวล้อแม็กนะคะลูกค้าถ้าลูกค้าท่านไหนกดไลค์กดแชร์นะครับหรือแชร์คลิปนี้ออกไปนะครับสามารถนะครับนำมานะครับเป็นล้อแม็กได้อีกหนึ่งชุดกันเลยสำหรับลูกค้าท่านไหนที่กดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะครับแลกกับชุดแต่งนะครับหรือจะเป็นในส่วนตัวล้อแม็กแบบนี้อีกหนึ่งชุดกันเลย กระจกมองข้างนะครับเป็นสีดำนะครับสีเดียวกันกับตัวรถแบบนี้เลยและนะครับมีในส่วนตัวกันสาดมาให้นะครับที่กระจกทั้งสี่บานแบบนี้เลย เดี๋ยวพาชมด้านหลังกันบ้างนะครับว่าจะได้ประมาณไหนนะครับในส่วนตัวคันนี้ Honda City คันนี้รถปี สองพันยี่สิบสอง นะครับจะเป็นสี่ประตูนะครับลูกค้าไม่ใช่ห้าประตู สลับที่เก็บของสัมภาระนะครับด้านหลังนะครับค่อนข้างที่จะกว้างขวางพอสมควรนะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนที่ชอบจุของนะครับหรือบรรจุของนะครับด้านหลังรถนะครับในส่วนตัวสัมภาระนะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนชอบเดินทางนะครับหรือเป็นสายช้อปปิ้งสายแคมปิ้งนะครับก็สามารถจุของได้เยอะๆแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวพาชมในส่วนตัวด้านในตัวรถกันบ้างนะครับว่าน้องจะให้อะไรกันบ้าง เบื้องต้นเลยนะครับในส่วนตัวเบาะนะครับไม่ว่าจะเป็นเบาะข้างคนขับนะครับหรือจะเป็นในส่วนตัวเบาะคนขับนะครับจะได้เป็นเบาะหนังนะครับผสมกับเบาะผ้านะครับเป็นแบบว่าสามกษัตริย์เลยนะนะครับมีเบาะหนังเบาะผ้าแล้วก็แบบกำมะหยี่นะครับสีดำทั่วทั้งคันแบบนี้เลยนะครับในส่วนตัวตะเข็บด้ายนะครับจะเป็นสีแดงนะครับตัดกับตัวเบาะสีดำนะครับ เบรกมือนะครับได้เป็นเบรกมืออัตโนมัติแบบนี้เลยนะครับในส่วนตัวเกียร์ได้เป็นเกียร์ออโต้หรือเกียร์อัตโนมัตินะครับ ในส่วนตัวปุ่ม Push Start นะครับจะอยู่ฝั่งขวามือนะครับ นะครับแบบนี้เลยนะครับถ้าสตาร์ทรถนะครับในส่วนตัวด้านหน้านะครับก็จะเป็นหน้าจอแสดงผลนะครับให้เป็นแบบนี้นะครับพวงมาลัยนะครับได้เป็นพวงมาลัยหนังสีดำนะครับลูกค้าแล้วก็เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับตัวพวงมาลัยนะครับก็จะมีโลโก้ Honda นะครับสีโครเมียมแบบนี้เลยนะครับในส่วนตัวฟังก์ชันนะครับตัว ที่พวงมาลัยนะครับก็จะมี ที่เพิ่มเสียงนะครับที่ลดเสียงแล้วก็ ที่รับสายนะครับลูกค้ามีในส่วนตัวปุ่มนะครับ มีในส่วนตัวปุ่มนะครับกดถัดไปเพลงได้ด้วยนะครับ ในส่วนตัวแอร์นะครับลูกค้าได้เป็นแอร์แบบอัตโนมัติเลยนะครับปุ่มปรับนะครับลูกค้าสามารถปรับได้ตามใจชอบแบบนี้เลยนะครับในส่วนตัวหน้าจอแสดงผลนะครับตรงนี้สามารถนะครับเชื่อมในส่วนตัวบลูทูธนะครับหรือนะครับสามารถฟังเพลงได้เลยนะครับตามใจชอบได้เลยนะครับ กระจกมองหลังมีมาให้พร้อมเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็มีในส่วนตัวนะครับที่บังแดดนะครับมาให้ทั้งสองฝั่งนะครับฝั่งคนขับก็จะมีในส่วนตัวกระจกมาให้เป็นแบบนี้เลย นะครับใหม่มากนะครับลูกค้านะครับถุงพลาสติกยังไม่แกะออกเลยนะครับรถปี สองพันยี่สิบสอง นะนะครับใหม่เอี่ยมเลยนะครับเลขไมล์หลักหมื่นเท่านั้นเอง มาดูในส่วนตัวฟังก์ชันนะครับตรงประตูนะครับฝั่งคนขับกันบ้างนะครับว่าได้อะไรกันบ้างนะครับแล้วก็จะมีในส่วนตัวปุ่มปรับนะครับกระจกนะครับทั้งด้านซ้ายและก็ด้านขวานะครับแล้วก็มีปุ่มนะครับล็อกนะครับและปลดล็อกกระจกด้วยนะครับแล้วก็มีปุ่มนะครับ เลื่อนนะครับกระจก นะครับทั้งสี่ด้านนะครับ สามารถนะครับ เปิดปิดได้เลยนะครับทั้งสี่ฝั่งของประตู เดี๋ยวพามาชมนะครับในส่วนตัวด้านหลังกันบ้างนะครับว่าจะกว้างขวางแค่ไหนนะครับด้านหลังนะครับเช่นเคยนะครับตัวเบาะนะครับคันนี้จะได้เป็นเบาะนะครับสามกษัตริย์นะครับเช่นเดียวกันนะครับเป็นเบาะหนังนะครับเบาะผ้านะครับแล้วก็กำมะหยี่นะครับพื้นที่ด้านหลังค่อนข้างที่จะกว้างขวางเลยนะครับจุคนได้ประมาณ สองถึงสาม คนเลยนะ สำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับที่สนใจนะครับในส่วนตัว Honda City เครื่องยนต์ หนึ่งจุดศูนย์ นะครับคันนี้เป็นตัว S นะครับลูกค้ารถปี สองพันยี่สิบสอง เลขไมล์เพียงแค่ สี่หมื่น เท่านั้นเองนะครับคันนี้ออกใหม่ป้ายแดงประมาณเกือบ หกแสน เลยวันนี้ราคาสุดพิเศษมากๆเลยนะครับลูกค้าเหลือเพียงแค่ สี่แสน กว่าบาทนะครับผ่อนเริ่มต้น เจ็ดถึงแปดพัน ตลอดทั้งสัญญาไม่มีแบบขั้นบันไดหรือดอกเบี้ยบอลลูนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับโอมมารีวิวคันนี้ให้แล้วนะครับแล้วก็นะครับอยากให้อมรีวิวคันไหนอีกนะครับรถอะไรรุ่นไหนแบรนด์ไหนนะครับสามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ในใต้คลิปได้เลยนะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจออกรถมือสองกับทางโอมสามเหลี่ยมออโต้นะครับสามารถโทรเข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง เก้า หนึ่ง อีกครั้งนะครับ ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง เก้า หนึ่ง หรือแอดบ้านเขียวเข้ามาที่ แอด ห้าห้าห้า บี นะครับมีแอดด้านหน้า ห้าสาม ตัวแล้วก็ บี หนึ่ง ตัวชื่อแอดเขาจะชื่อว่าหนูนารถสวยถูกใจยังไงสามารถนะครับแอดบ้านเขียวเข้ามาทักเข้ามาสอบถามพูดคุยรายละเอียดได้เลยไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวรายละเอียดตัวรถนะครับหรือจะเป็นในส่วนของตัวรายละเอียดการออกรถนะครับสามารถทักเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้เลยสำหรับคลิปนี้นะครับต้องขอลาไปแล้วนะครับคลิปหน้าอยากให้รีวิวคันไหนสามารถแจ้งเข้ามานะครับคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปได้เลยนะครับเดี๋ยวคลิปถัดไปโอมมารีวิวให้ละเอียดยิบแบบคันนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปแล้วนะครับบ๊ายบายนะ